อันนี้ก็คือเหรียญบาทสองเหรียญกับเหรียญห้าเนาะนี่เหรียญเหรียญบาทอันเก่าแก่แต่บ่รู้ว่ามันมีค่าบ่อืมเหรียญบาทอืมอันนี้เหรียญบาทอืมเท่านี้นะอืมสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สิมาลงคลิปเหรียญเนาะเหรียญเก่าของเมืองไทย แต่บ่รู้ว่าสิมีค่าหรือบ่มีค่าเนาะสิมีค่าส่ำใดมีเหรียญบาทกับเหรียญห้าเนาะของรุ่นเก่าเดี๋ยวสิให้เบิ่งอันนี้ก็คือเหรียญบาทสองเหรียญกับเหรียญห้าเนาะนี่เหรียญเหรียญบาทอันเก่าแก่แต่บ่รู้ว่ามันมีค่าบ่อืมเหรียญบาทอืมอันนี้เหรียญบาทอืมเท่านี้หน้านี่อันนี้ก็เหรียญบาทคือกันนี่พี่น้องแต่บ่รู้ว่ามันสิมีค่าส่ำใดมีค่าบ่ขายได้บ่นี่เหรียญบาทหนึ่งบาทฝั่งนี้อืมเหรียญบาทเหรียญห้าบาทเนาะพี่น้องแต่บ่รู้ว่าสิขายได้บ่เหรียญห้าบาทไผมีนี่แบบนี้ไผเคยพ้อไผพบขายได้บ่มันมีค่าสูงบ่ถ้าถ้าไผว่าขายได้มีค่าสูงก็บอกแหน่เด้อสิเอาไปขาย ฝากกดไลก์กดแชร์แหน่เพราะว่าเห็นในมือลูกค้ามาก็เลยเก็บไว้เหรียญห้าเหรียญห้ากับเหรียญบาทเนาะ